ครับ สวัสดีครับ เจอกับซุ้มตอง 99 อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ วันศุกร์นะครับวันนี้วันศุกร์เนาะ เจอคู่มันอีกคู่หนึ่งนะ คู่มันระหว่างโกเซมร้อยปะทะกับสอมีสุวรรณนะครับ ที่สนามอันดามันซิตี้วันที่ 14 มันแน่นอนครับ อาทิตย์ที่ 14 กรกฎาคม 67 นะครับ มันแน่นอนครับคู่นี้เนาะ โกเซมร้อยครับ เจ้าดาราเอกนะครับ เจ้าดาราเอก เป็นไก่ที่เดินตีจิ้มตีนะครับ เจ้าดาราเอกนะเป็นไก่ที่เดินตีจิ้มตี นะครับมีแข้งหน้านะครับ เป็นโกเซมร้อยนะครับเนาะ พ่อ ของเจ้าดาราเอกนี่น่าจะเป็น เจ้าปืนใหญ่นะครับ เป็นโกเซมร้อยแม่ก็เป็นลูกเพาะของโกเซมนะครับ โกเซมร้อยครับ ส่วน เจ้า ดอยงามนะครับ เจ้าดอยงาม นี่ นำเข้ามาจากทางเหนือนะครับ เจ้าดอยงามของสอมีสุวรรณนะครับ เป็นไก่ โยกดีตีแม่นครับ โยกดีตีแม่น เป็นไก่เหลี่ยมๆโยกดีตีแม่นเนาะเจ้าดอยงามนะครับสถิติ6ไฟนะตัวนี้ ตอนหนุ่ม5ไฟนะครับ อันกับหน่อย นำเข้ามาค่าตัวน่าจะ 150,000นะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนาะสถิติ6ไฟนะ ตอนหนุ่ม5ไฟครับ อันกับหน่อยทั้ง5ไฟนะครับ ตอนหนุ่ม5ไฟเนาะ แล้วก็ถ่าย มาอีกไฟหนึ่งที่อยุธยานะครับ 40,000เนาะอันกับหน่อยเหมือนกันเนาะ ไฟที่2ชนน่าจะเป็นแสนบ้านสร้างนะครับ สนามบ้านสร้างไก่ตัวนี้ ก็อันกับหน่อยครับสถิติ6ไฟนะไก่ตัวนี้ครับ ถ้าไม่ผิดแต่ประการใดนะครับสถิติ6ไฟครับ เจ้าดอยงามนะ คู่นี้มันแน่นอนเนาะอีกตัวหนึ่งเป็นโยกเหลี่ยมนะครับ เหลี่ยมหาช่องตีตีแม่นครับ อันกับหน่อยมา6ไฟนะ พี่น้องก็ ดูนะครับ เลือกดูเลือกวัดนะครับ คู่นี้คือใหญ่เจอใหญ่ซุ้มใหญ่กับซุ้มใหญ่เจอกันนะ โกเซมร้อยนะครับ เจ้าดาราอีกเนาะเจ้าดาราอีกประวัติผมก็ มีประมาณนี้นะครับ ประมาณคร่าวๆเนาะเจ้าดาราอีกเนาะ ส่วนเจ้าดอยงามก็ประวัติก็คร่าวๆเหมือนกันเนาะ วันอาทิตย์ที่ 14 นะครับ เจอกันที่อันดามันซิตี้นะอีกคู่หนึ่ง เสียเบิร์ดกับ ไอ้ปอณัฐนิต น่าจะถอนนะครับปอณัฐนิตน่าจะถอน ปอณัฐนินน่าจะถอนนะครับ เนาะ เจ้าศรีนินนะครับน่าจะไม่ได้คู่นะ มีข่าวออกมาแล้วนะครับรอ confirm อีกนะครับคู่นี้ชิงที่ 4.4M นะครับเจ้าดอยงามกับเจ้าดาราเอกนะครับ ฝากไว้ประมาณนี้นะครับพี่ๆเซียนไก่ชนทุกท่านเนาะวันนี้ซุ้มตอง 99 บ่าวกันติชัยก็จะมีรายงานประมาณนี้นะครับเนาะช่องน้อยๆก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทุกซุ้มทุกฟาร์มนะครับเป็นแนวทางนะครับเนาะชอบตัวไหนคือจิ้มได้วัดได้นะครับเนาะ ส่วนบ่าวกันเอียงนิดๆนะเอียงที่มีส่วนนิดๆนะครับประสบการณ์เนาะก็รอดูใครจะเข้าทางใครเนาะ นะครับประมาณนี้ครับสวัสดีครับ